รู้สึกว่า
ชุดใหม่เปล่าเพลงชุดใหม่เปล่า
ได้ตังค์หมื่นหนึ่งได้แค่ห้าร้อยได้ตั๋วห้าสิบแล้วก็ได้ชุด ม่วงสามชุด
เอ้ย
เป็น starter pack
อ่ะ ทำไมหัว
สิบบาท
ทำไมหัวห้องไม่กด
อยู่
อ๋อกดได้
เออเออหัวห้องหัวห้อง
นะครับห้องกำลังเติมเกมอยู่
คนอะไรหัวห้อง
อ๋อ
เออ สรุปมึงจะเติมโปรหรือว่าเติมเกมหรือว่าอะไร
เติมเนื้อ
เอาเดี๋ยวเข้าเรดเดทเลยดีกว่า
หมายถึงเนื้อที่เป็นเขียวๆอ่ะ ไม่เรา
ตัวในทีมไป ยำกับน้อง
อ้าวชิบหายแล้ว อืม
มึงอะไรวะมึงเจ้าใช่ไหม
ชอบต่อยผู้หญิง
ใน
วู วูเวอรีนนี่เขาไม่ใช้ปืนนะ
ใช้กรงเล็บ
ใช้ปืนไงถึงไม่แพ้
อ้าว ดินที่แชมป์บอกว่า
แล้วก็เมื่อกี้
มันผิดจรรยาบรรณวูเวอรีน
อ๋อเพลงไม่ได้อะ
สูงเลย
เอาไงวะ อ่ะ ได้ไงอะ
ไปขึ้นทางนู้น
เยอะ ใครนำมา
วูเวอรีน
บู
เอาตาไงแล้ว
บูลินเออ
อ่าไงอะคนถามอะโดนไม่ได้ไอ้สัตว์คนถามอะ
ยังไงกระติกแล้วเนี่ยสีเหลืองเนี่ยนาขามอ่ะนาขามอ่ะ
ไหนวะ
อ่ะ เห็นนาขามไหมนั่นแหละสีเหลือง
เอาไปเลยไปเลย
ทำหมีทำหมี อืมแผนผังการ เดินทาง
นี่ ชนะแน่
ผัง แผนผังการเดินทาง
แพ้ตั้งแต่แผนที่เป็นรูปดาวเลย
เหี้ยกดกลางห้องอีกแล้ว
ดิง มีใครมาบอกวะ โอเคแค่พวกเรา
ไม่มีไม่มีไม่มี
สักพักก็ได้ปืนได้อาวุธเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยมันมันมีมาสองสามตัวป่ะ
มันวิ่งมาตรงไปข้างล่าง
จงต้อนรับมันอ้าวกูมีแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยใครลงมากูวะ
มาในจองมาในจอง
แล้วก็ลูกซองเลย
โอ้กระเป๋าเวลสองเลยทีเดียวเชียวล่ะ
ความตายแล้ว
อ้าว รีบไปไหน ว้าว Jesus Christ
โอเค เฮียวีลแชร์ชาวซีเวีย
เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
เกี่ยวเฮียอะไรวะ
เอ้ยได้ยินเสียงคนในตา นี่
ก็
อ๋อเออไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อ้าว
เออ
เกมเลย
กำลังจะกางวีลแชร์อย่านะ
มาช่วย ช่วยแล้ว
อย่า
เสียงลูกสอง
เราเราแรกก็อยู่
เสียงลูกสองเน้นเน้นเลย เน้นเลย
มันโดนล่มมาตรงไหนวะเนี่ยวิ่งมาจากไหนวะ หมู่บ้าน
โอ้ยเหี้ยงไกลเลยนะ
เห็นแล้วแต่ถ้าเพลงตายก็ฟาร์มต่อเลย
เอา ตายเอาแจมชาติเลย
เฮ้ย
ไปตายไปตายช้าคนเดียวพอ
อยู่ข้างในเสียอยู่ข้างใน
บอกใครมึงไปคนเดียว
บอกกับตัวเอง
ไอ้เหี้ยเอาดิไอ้ตาแค่แค่
เอ้ย เอ้ยปืนดีดปืนดีด ว้า
มึงมึงมึงไปล้มตรงอื่นดิไอ้
เฮ้ย
นั่นอ่าเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย
เอาแม่กูฟาร์มหมดนะ
ไม่เอาเอเคไปเลย
ฆ่ากูเลยไอ้เปรต
ทำเหี้ยอะไร กินของมันใช่ไหม
เราคุยกันคุยกันได้เราคุยกันได้
ฆ่าไปแล้วพี่ทิพย์
อยู่ไหน
แก้แค้นให้ผมด้วยนะ
ไหนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่ามันว่ามันเห็นกูว่า
ไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ย
โปโป ยิงมันไม่ตายอ่ะโป
มันเห็นมึงตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้านแล้ว
ยิง
นั่นนะมอง
ยิงมันคนหนึ่งดาวแล้วนะมันน่าจะช่วยเพื่อนอยู่
ที่ผม เอ เค สกิดขามันนัดหนึ่ง
เมื่อกี้ไปกดปุ่มเล็งแล้วแม่งกดแม่งเด้ง
เออรีบบอกเลยอ่ะเอาเอามาดีกว่าเอาไปดีกว่า กูรีบตาย
เอาดิ
เออ
เอา
โอ
โอ้้มาข้างขวาแล้วไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ใส่กูฟัง
แขวน
เออ เออ
ปาระเบิดอะไรนี้
ไม่ได้ใส่กูฟัง
จบแล้ว
จะใส่นะเอาจริงนะให้กูจริงใช่ปะ
มึงไม่ได้ใส่ออฟตัสไงถ้ามึงใส่มึงไม่โดนแฟนหรอก
กูใส่เอาอันซัด
เอาไม่กันแฟนนะ
ใส่ตลอดเพลงกลัวเรื่องแพ้